9 มกราช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 318 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC 5ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP ที่ 318 ตรงกับวันที่ 9 เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2567 อ่ะก็มีกันหลายรายการพอสมควร FC ฮะเนาะหลักๆเลยก็เป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายช่องของป.ปลาก็ประมาณนี้เนาะมีเหรียญปั๊มผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะบาง EP ก็ไม่มีเนาะวันนี้เรามีเหรียญกันค่อนข้างหลากหลายเลย FC นะถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่เราเคยพบเคยเห็น กันมาบ้างเคยซื้อเคยขายกันในราคามาบ้าง FC ฮะวันนี้ป.ปลาได้นำมาเพราะมีนักสะสมเขาขอฝากติดมากับเหรียญหลักๆมาร้ายรายการเจ้านั้นฝากเจ้านี้ฝากฮะรวบรวมแล้วแต่ละครั้งแต่ละ EP ก็อาจจะมีเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายแต่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญในช่องของป.ปลากันบ้างเล็กน้อย โอเคเนาะเดี๋ยวปาจะเริ่มแบ่งปันกันเลยฮะราคาเหรียญของช่องกองป.ปลานั้นมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆวันทุกๆ EP นะโอเคเนาะการสะสมเหรียญ FC ฮะสะสมเป็นก็มีมูลค่าเกินหน้าเหรียญวันนี้ซื้อไปอาจจะอีกไม่กี่วันกี่วันกี่เดือนกี่ปีอาจจะมีกำไรเนาะก็ต้องใช้เวลาทางด้าน ราคาของเหรียญของบรรดาชาวนักสะสมเราเดี๋ยวปาจะเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่ามีหลายคนหลายท่านอาจจะดูจบแล้วตัดสินใจแล้วจะได้ไปทำงานทำการกันโอเคไหมเพราะของเรามีหลายชนิดราคามีหลายรายการ FC 5เดี๋ยวปาบอกราคาเหรียญพร้อมไปกับสภาพผิวของเหรียญกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มเลย FC ฮะ นี่คือเหรียญ5บาทที่ระลึก FC ฮะสภาพผ่านการใช้งานนะผ่านการใช้งานฮะ4วาระไม่ซ้ำชุดละ50บาทฮะถ้าหากเป็นไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนป.ปลาจะย้ำว่าไม่ผ่านการใช้งานสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้ในช่องของป.ปลาเอา4วาระไม่ซ้ำชุดละ50บาทป.ปลาจะไปเลยนะฮะนี่เป็นเหรียญ10สตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่9ปี2493เป็นชุดสตางค์รุ่นแรก FC ฮะเนื้อดีบุกเนี่ยเขาจะดำนะเขาจะออกสีดำหากผ่านการใช้งานแล้วใครที่ถือเหรียญเก่าแบบนี้ผ่านการใช้งานแล้วแบบนี้ดูเอาไว้นะฮะ ช่องป.ปลาขายออกเพียงเหรียญละ15บาทเท่านั้นเองนะเหรียญละ15บาทเท่านั้นเองผ่านการใช้งานกับไม่ผ่านการใช้งานราคาไกลกันราวฟ้ากับดิน FC ฮะโอเคเนาะป.ปลาขายให้อันนี้ด้านหน้าด้านหลัง FC ฮะอาจจะดูไม่คมชัดแล้วแต่เขาก็ถ้าหากใครมีความนิยมฮะมีคุณค่าทางจิตใจสภาพเหรียญเหรียญละ15บาทถือว่าไม่แพงโอเคเนาะ ก็ลองไปสะสมกันก่อนอ่ะ10 สตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่ 9อ่ะหลังจากนั้นเราจบแล้วเนาะเราลันมาฮะเป็น10 สตางค์เนื้อดีบุกฮะสภาพเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานสมัยรัชกาลที่ 8 นะมาระยะหลังเนี่ยมีคนเริ่มศึกษาและเข้าใจในที่ปอปาบอกไปฮะปอปาไม่ได้โกหกนะต้นตำรับของข้อมูลก็คือพระเศียรโต FC ฮะตอนท่านทรงเป็นเด็กหรือว่าตอนท่านทรงพเยาว์นั้น เป็นเหรียญที่ ข้อมูลของเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ยากนะ ถือว่าดีแล้วนะช่องของปอปาเนี่ยสามารถนำเข้ามาได้วันหน้าจะมีไหมจะมีบ่อยไหมหรือจะหลายวันหลายเดือนกว่าจะนำเข้ามาได้เนาะอ่ะโอเคไหมฮะ FC ฮะเหรียญละ200 บาท200 บาทถ้าหากเป็น เนื้อดีบุกใหม่จริงๆเนี่ยเก็บรักษาดีเนื้อเขาจะขาวเลยนะ FC นะขาวรุ้งกันเลยทีเดียวอ่ะลองเปรียบเทียบดูนะฮะผ่านการใช้งานเนื้อดีบุกของรัชกาลที่ 9 นี้ก็เนื้อดีบุกเช่นเดียวกันของรัชกาลที่ 8 สภาพผิวแตกต่างกันนะฮะนะอ่ะอันนี้เหรียญละ15 บาทอันนี้เหรียญละ200 บาท FC 5ปปาจะไปเลยเนาะมาดูพระเศียรขวางเมื่อวานนี้ปปาปล่อยไปแล้วแบ่งไปแล้วแต่ว่าตัวหนังสือปิดบัง FC บอกว่าตัวหนัง แอดมินบอกว่าตัวหนังสือปิดบังเหรียญไปหมดเลยโอเคฮะวันนี้เรานำกลับมากันใหม่ FC ฮะนี่คือเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 เหรียญสมัยรัชกาลที่ 9 FC ฮะ สภาพ ในรูปแบบของการปั๊มผิดพลาดพระเศียรเอียงฮะอันนี้เอียงอันนี้ก็เอียงแต่เหรียญนี้เอียงกว่าเท่าที่ปปาตรวจสอบแล้วใครอยากได้ฮะ FC นานๆจะได้เจอกันเนาะเอาเหรียญละ100 บาท100 บาทนะแสงไฟกระทบเนาะ100 บาทเหรียญนี้เอียงกว่าน้อยหนึ่ง FC ฮะสภาพในรูปแบบขนาดนี้ปปาก็ขาย150 บาทเนาะสองเหรียญนี้ฮะเป็น ปี05หลังตราแผ่นดินเช่นเดียวกันเหรียญนี้100 บาทเหรียญนี้150 บาทโอเคเนาะก็เดี๋ยวคุยกับแอดมินละกันมาหลังจากนั้นมาดูเหรียญ1 บาทเรือหงส์ FC ฮะ1 บาทเรือหงส์เหรียญละ3 บาทนะสภาพสวยหมดไปละสภาพไม่ผ่านการใช้งานน่าจะหมดไปแล้วล่ะ1 บาทเรือหงส์ FC ฮะเหรียญละ3 บาทนะเหลือเกรด C ที่เราเคยซื้อขายกันในราคาเหรียญละ3 บาทเท่านั้นเองนะหลังจากนั้นมาวนตรงนี้มาต่อยอดเป็นเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินปี05สภาพเหรียญปกติธรรมดา FC ฮะเหรียญปกติธรรมดานี่ราคาจะไม่แพงเหมือนพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงเนาะรู้กันแล้วใช่ไหมฮะสภาพนี้ FC ฮะสภาพนี้จะอยู่ที่ราวๆเหรียญละ6 บาทนะเหรียญละ6 บาทเท่านั้นเองหากเป็นสภาพสวยขึ้นมาราคาสูงกว่านี้ไปเรื่อยๆ FC ฮะ ปอปาจะย้ำทางด้านราคากับสภาพเหรียญเสมอเนาะวันหน้าจะได้เข้าใจกันจบละหลังจากนั้นมา <laughs> มีนักสะสมเขาขอให้คุณปอปาช่วยซื้อนะเนาะจะได้มีเงินไปหมุนเวียนต่อโอเคฮะดีฮะที่บอกมาตรงๆนะปอปาก็ช่วยซื้อกันมาเรื่อยๆก็ติดกันมา FC ฮะนี่คือเหรียญ2 บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550 เป็นเหรียญหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่ 9 ใครอยากได้ลองมาปลุกปั้นเอาฮะบางคนหาที่ขายไม่เจอก็มาฝากช่องของปะปาเอาไม่เป็นไรช่องของปะปาก็เคยรับซื้อเข้ามาสมัยก่อนปะปาขายออกไปวันนี้ FC ฮะนะขอกันเถอะขอกันเถอะปะปาจะได้มีต้นทุนไปซื้อต่ออ่ะเหรียญละ6บาท50 สตางค์นะขอตรง50 สตางค์กันบ้างเหอะ FC นะ <laughs> พอให้ปะปานั้นไป เอาไปใช้จ่ายในช่องของปะปาเนาะไปสนับสนุนช่องของปะปาเองนะ6บาท50 สตางค์ต่อเหรียญเนาะคิดว่าปะปาขอละกันเอาไปแบ่งให้น้องๆเนาะโอเคนะฮะให้มีแรงจัดงานกันต่อไปไม่แพงฮะ FC ฮะถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเหรียญหนึ่งก็ประมาณ15 บาท 20 บาทแล้ววันนี้ปะปาขอนะหากปะปาทำราคาขึ้นได้สัก50 สตางค์หรือต่อไปเป็นบาทนึงเนี่ยเวลาปะปาจะได้รับเข้ามาได้แบบไม่กังวลนะฮะถ้าหากปะปาไม่เพิ่มราคารับซื้อปะปาจะขายเอาอะไรเมื่อขายไม่ได้ปะปาก็ไม่อยากจะรับเข้าเหรียญก็จะตกค้างอยู่กับบรรดาชาวนักสะสมอีกนี่คือความจริงที่ปะปาอยากจะบอกในช่องของปะปานะฮะเอาแค่ช่องของปะปาเอาใครอยากได้ฮะเหรียญ2บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550 เหรียญละ6บาท50นะปะปาจำได้ฮะช่วงนั้นปะปาขายออก6บาทช่วงช่วยมาแต่ช่วยไปช่วยมาให้ช่วยปะปาบ้างเถอะนักสะสมสนับสนุนช่องของปะปาหน่อยเนาะขอเป็นสัก6บาท50 สตางค์นะหรืออย่างไรก็ไปคุยกับแอดมินเอามาจบจาก2บาทสีขาวปี50เราลงมาดู FC ฮะนี่คือเหรียญ5บาท หัวเรือหงพูดกันง่ายๆเนาะ5บาทเรือหงนั่นแหละปีพ.ศ. 2530 สภาพผ่านการใช้งาน FC ฮะ นับวันเราจะหาพบเจอกันไม่ได้แล้วปะปาว่าเขาออกแบบมาได้สวยนะ FC ออกแบบได้สวยนะ อันนี้เป็นปี30นะผ่านการใช้งานนะปะปาบอกนะฮะเหรียญที่หยุดผลิตแล้วแล้วก็เหรียญสมัยรัชกาลที่9เนี่ยนะที่มีการซื้อการขายอันนี้ปะปาถามใจ FC ทางบ้านเลยน่าเก็บสะสมไหมถ้าพูดกันตามความจริงอย่าไปมองตรงที่ว่าเหรียญหาพบเจอได้ง่ายแล้วยังหาพบเจอได้ง่ายอยู่แต่ถามว่า เหรียญของรัชกาลที่9อันนี้ปะปาเปรียบเทียบนะฮะเป็นเหรียญ5บาทเรือหงที่น่าเก็บสะสมนะถึงแม้ว่าจะเป็นปี30ก็ตามนะโอเคไหมผ่านการใช้งานแบบชัดเจนเลย FC ฮะนะโอเคใครอยากได้เหรียญละ15บาทนะเหรียญละ15บาทเดี๋ยวปะปาจะขอทำคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อกันเป็นจริงเป็นจังสักทีสำหรับ5บาทเรือหงปี30นะไม่ผ่านการใช้งานเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะปะปาจะรับซื้อ2สภาพให้โอเคเนาะเพื่อเหรียญตัวนี้จะได้ออกมา สูดระบบหายใจ FC ฮะสูดอากาศกันบ้างเนาะเดี๋ยวปะปาผลักดันดึงออกมาเอง FC ฮะนะ5บาทเรือหงปะปาบอกเลยนะว่าเป็น30หรือว่า30นะน่าเก็บสะสมออกแบบมาลวดลายสวยงามมาก FC ฮะอนาคตจะหาพบเจอได้ยากไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีผลิตขึ้นมาอีกแล้วเหรียญละ15บาทผ่านการใช้งาน FC ฮะโอเคเนาะมาหลังจากนั้นลันลงมาเหรียญละ25 บาทอะยัง25 บาทกันอยู่ FC ฮะนี่คือเหรียญ1บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517 สภาพผ่านการใช้งานเก็บเกรด C FC ฮะโอลิ้นรัวแล้วไม่ได้กินกาแฟนะ <laughs> เกรด C อ่ะ FC ฮะเหรียญละ25 บาท EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวปอปาจะลองผลักดันสักเหรียญละ26 บาทได้ไหมปอปาจัดงานจนไม่มีค่ากาแฟแล้ว <laughs> โอเคเนาะปอปาจะหาเรื่องขึ้นราคาเหรียญเพื่อให้วงให้ในช่องของปอปานั้นสนุกสนานในการรับซื้อเข้าขายออกโอเคไหมฮะวันนี้25 บาทใครอยากได้นะโอเคเนาะนักสะสมที่ซื้อเหรียญในช่องของเอาอีกแล้วปอปาเอาอีกแล้วหาเรื่องขึ้นราคาเหรียญอีกแล้ว <laughs> โอเค FC ฮะเดิมๆเอาปอปาเคยซื้อขายไว้ตั้งเหรียญละ30 บาทนี่ออกไหมไม่มีขาแว่นน่ะนะ เอาเชื่อปอปาดิไม่เป็นไรปอปาหยอกเย้าไปเฉยๆ FC ฮะเหรียญละ25 บาทไม่มีขาแว่นเนาะหากมีขาแว่นราคาขายออกก็จะสูงกว่านี้มีกันราวๆสัก15 เหรียญเองเนี่ยใครอยากได้นะ1 บาทคุดเนี่ย เนาะ15 บาท25 บาทสำหรับ5 บาทเหลือหงเหรียญละ15 บาทโอเค FC มา ต่อมาเจอเหรียญ2 บาทกันบ้างFC ฮะเหรียญ2 บาทไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยเอาใครอยากได้4วาระไม่ซ้ำ50 40 บาท40 บาทนะเป็นเหรียญเก่าเก็บร่วมนะแต่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะเป็นเหรียญเก่าเก็บร่วมนะถ้าเหรียญสดใสเนี่ยราคาก็จะสูงกว่านี้เนาะโอเคไหม4วาระไม่ซ้ำ40 บาทเท่านั้นเองมาหลังจากนั้น FC ฮะยังมีนักสะสมก็ขอฝากมาเรื่อยๆก็ถือว่าไม่เป็นเหรียญที่สภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานนะปอปาบอกเลยนะฮะเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกเนี่ยราคาไม่แพงผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยดีไม่ดีระยะต่อไปน่าจะแลกกันเท่าหน้าเหรียญฉะนั้นใครถือเหรียญหมองเหรียญเก่าเหรียญเศร้าเหรียญซีด FC ฮะระวังนะฮะช่องของปอปานั้นอาจจะยุติการรับซื้อด้วยเพราะว่านักสะสมเขาอิ่มตัวกันแล้วเพราะเหตุใดฮะเพราะว่าเผยโฉมออกมาเยอะยอดจำนวนการผลิตมากฉะนั้น เหรียญที่จะพอซื้อขายแบ่งปันไปเก็บสะสมได้ก็ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะเอาใครอยากได้ฮะ4 วาระ4 วาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่1ชุด2ชุด3ชุดน่าเก็บสะสมนะ FC นะเวลาพูดไปปอปาพูดอะไรไปก็อย่าไปใจถอดนะปอปายังผลักดันเสมอโอเคเนาะเอาไม่ผ่านการใช้งาน4วาระไม่ซ้ำชุดละ70 บาทไปหารออกเป็นเหรียญเป็นวาระเอาเอง FC ฮะก่อนหน้าโน้นเหรียญละ25 บาทกันเลยนะวาระย่อยๆแบบเนี้ยนึกออกไหมฮะวันนี้ก็คงเป็นแค่อดีตไปแล้ว4วาระไม่ซ้ำ FC ฮะ70 บาทเรามีกันอยู่3ชุดไม่ผ่านการใช้งานแต่ปอปากำพร้าตลับ <laughs> ไม่มีตลับใส่ให้ FC ฮะอุ้ยแพงหายากแล้วตลับก็ได้เนี่ยพูดภาษาบ้านนอกบ้านปอปาเป็นไงตัวตนปอปาเป็นแบบนี้ก็แบบนี้แหละภาษาบ้านนอกก็ภาษาบ้านนอกให้ยัดอัดเข้าไปให้บรรดาชาวนักสะสมให้รู้ตัวตนปอปาไปเลยโอเคเนาะ7วาระไม่ซ้ำชุด4วาระไม่ซ้ำ70 บาทหลังจากนั้นมาดู8วาระไม่ซ้ำกันบ้าง FC ฮะชุดละ150 บาทเพราะว่าขยับของ จาก4เป็น8วาระแล้ว FC ฮะนะเอาใครอยากได้ฮะถ้าจะเอา8วาระไม่ซ้ำปอปาขอชุดละ150 บาทนะชุดละ150 บาท8วาระไม่ซ้ำ150 บาทขณะที่4วาระไม่ซ้ำ70 บาท FC ฮะ โอเคเนาะมา2 บาท10 บาทที่ระลึกหลังจากนั้นเรายังคงวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับ10 บาทที่ระลึก FC 5เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะใครอยากได้10 บาทออมสิน ปะปาให้ดูก่อนฮะที่ไม่ใส่ตลับนี้เป็นสภาพหนึ่งแล้วที่ใส่ตลับนี้เป็นอีกสภาพหนึ่งโอเคไหมฮะแน่นอนปะปาพวกนี้พอจะรู้เนาะราคาแตกต่างกันไปเดี๋ยวมาดูแถวที่3อีกราคาหนึ่ง FC ฮะอันนี้เป็น10 บาทออมสินใครอยากได้ฮะเหรียญละ60 บาท เหรียญละ60 บาทสภาพนี้ที่เราเคยซื้อขายกันเมื่อก่อนผ่านการใช้งานนี้ก็เหรียญละ100 FC นะเนี่ยนะอ่ะ เมื่อก่อนก็คือเมื่อก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยผลักดันกันต่อไป FC ฮะเหรียญละ60 บาท10 บาทที่ลึก2สีออมสิน FC ฮะใครอยากได้เหรียญละ60 บาทหลังจากนั้นใส่ตลับไว้สภาพผิวดีขึ้นดีขึ้นมาเลยแหละ FC ดูเอานะฮะนะปาปาเคยบอกแล้วว่าเหรียญ ทองเหลืองเนี่ยนะเขาจะมีส่วนผสมของเนื้อทองแดงด้วยโลหะทองแดงด้วยเวลาเขาสวยจะจัดขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นคราบของทองแดงออกมา FC ฮะนะเขาจะไม่เหลืองสง่าสวยงามอย่างเดียวนะฮะเพราะเขามีเนื้อโลหะทองแดงด้วยอ่ะเริ่มสวยขึ้นมาอ่ะ60 บาท100 บาทไล่มานี่100 บาทนะ FC นะไล่มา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 จบเลยอ่ะจบที่100 บาทฮะสภาพเหรียญสวยเลย FC ฮะนะใครที่ยังไม่มีหรือพ่อค้าแม่ขายคนไหนที่รับไปแล้วมองดูเหรียญปอปาแล้วคิดว่าน่าจะขายได้กำไรก็ปอปายินดีต้อนรับนะฮะโอเคเนาะทั้งนักสะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจหรือพ่อค้าแม่ขายก็ตามอ่ะเข้ามาดูกันเอา FC ฮะเนาะหลังจากจบออมสินได้รับความนิยมเรามาดูเหรียญที่มีต้นตำนานหายากอันดับได้รับความนิยมอันดับที่1ของเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกนี่แหละ FC ฮะอยู่ในโซนเดียวกันแต่ว่าได้รับความนิยมค่อนข้างจะที่สุด นะนี่คือ10 บาทเอเปก FC ฮะรู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะรู้จักกันเป็นอย่างดีอันนี้1สภาพ ต่อมา เอาไม่เป็นไรได้ไล่ไปเลยดีกว่านะเดี๋ยวไล่สภาพดูว่าเหรียญเขาขั้นไว้ FC ฮะนะตรงนี้เป็นเหรียญ10 บาทเอเปกสภาพผ่านการใช้งานนะผ่านการใช้งานนะ1 2 3 4ดูเอา FC นะดูเอานะฮะแต่ไม่ใช่ผ่านการใช้งานแบบว่าขึ้นลาดำขอบนิกเกิลหรือกลางเหรียญมีลาดำมากนะ FC ฮะผ่านการใช้งานแต่ว่าถูกเก็บรักษาจากเจ้าของเดิมอย่างดีใครอยากได้เหรียญละ160 บาท160 บาท FC ฮะมีกันอยู่1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4 4เหรียญ FC มาจบตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวก็จะเว้นวรรคไปดูสภาพเหรียญสวยกันโอเคเนาะเพราะว่าตรงนี้เหรียญละ160 บาทใช่ไหมฮะเราจะมีโรงพยาบาลกลางมาขั้นกับ10 บาทออมสิน10 บาทออมสินเหรียญนี้สวยกว่าแถวบนนะฮะ FC นะอ่ะ โรงพยาบาลกลางไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะเหรียญละ 65 บาทเหรียญละ65 บาทเท่านั้นเองเมื่อก่อน100 กว่าบาท100 บาทนะปอปาถ้าย้อนหลังไปปีที่แล้วนะฮะนะวันนี้ปอปาขอสักเขาสวยนะ FC นะเขาสวยนะเนาะขอสัก65 บาทแล้วกันเนาะไปในตลับที่ว่าพร้อมจะเก็บได้เลยโอเคนะฮะ หลังจากนั้นมาดู50 บาทออมสินนะสวยกว่านี้แถวนี้100 บาทใช่ไหมอ่ะตรงนี้ปอปาขอเหรียญละ110 บาทแล้วกันเนาะเป็นค่าแยกค่าคัดสรรค่างานได้หลายอย่าง FC ฮะช่วยปอปานิดหนึ่งนะฮะเหรียญนี้110 บาทพูดจนเสียงจะแหบแล้วให้ปอปาไปเถอะ เหรียญละ110 บาท FC จ๋ามาหลังจากนั้นมาดูเอเปกฮะ FC เดี๋ยวปอปาหยิบสภาพ160 บาทให้ดูนะอ่ะ FC ฮะเขาจะมีความไกลกันโดยธรรมชาตินะอ่ะ ดูความแดงความดำของเหรียญฮะ เหรียญที่โอเคกว่าจะมีฮะสีแดงติดอยู่นะผิวคล้ำเชียวเพราะว่ามีโลหะทองแดงผสมแบบว่าไม่ผ่านการใช้งาน FC ไม่ผ่านสนามมามากเอาพูดกันง่ายๆนะอ่ะเห็นไหมฮะ นะ ความเงา ถ้าดูเป็นๆฮะอันนี้ธรรมชาติเดิมๆโอเคเนาะอ่ะเอา160 บาทไปวางไว้ที่เดิมเปรียบเทียบให้ดูแล้วเนาะอ่ะ160 บาทอยู่ตรงนี้คราวนี้เรามาดูเหรียญละ200 FC ฮะเป็นผิวเดิม แต่ไม่ถึงกับแชมป์ซะทีเดียวนะบางครั้งคิดว่าผิวเดิมเนี่ยปอปาจะขายราคาแชมป์ทั้งหมดใช่ไหมถ้าแชมป์จริงๆ250 บาท FC ฮะแต่ปอปาดูแล้ว ไม่ใช่แชมป์ซะทีเดียวลองแชมป์อ่ะจากสวยสุดแชมป์ที่สุด240 250วันนี้ปอปาปล่อยไปแบ่งปันกันไป FC ฮะ210 บาท210 บาทมีกี่เหรียญ FC ดูสิ1 2 3 4 เหรียญ FC มีอยู่4เหรียญฮะนะถ้าสมัยก่อนอย่างไงอย่างเงี้ยก็ต้องโดนละ240นะแต่ไม่เป็นไรอ่ะนับวันปอปาก็จะเก่งทางด้านการสภาพผิวเหรียญ <laughs> โอเค FC จ๋าอ่ะเหรียญละ210 บาทเท่านั้นเองปอปาว่านักสะสมนี่จับได้เลยนะ210 บาทไม่จับแล้วจะพูดไงยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ขายปอปาเชื่อเลยท่านเอาไปโหข้อมูลบางคนบางท่านบอกโอ้โหผมไปซื้อมาราคา300 บาทเลยคุณปอปาแอดมินเอาเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะฮะก็เราก็พยายามติดตามนะเป็น เราไม่พูดละ FC ฮะบางครั้งพ่อค้าแม่ขายเนี่ยสมัยก่อนก่อนหน้านี้ใช่ไหมปีที่แล้วก็อาจจะรับไปในราคา250 บาทนะก็อาจจะไปขาย300อะไรประมาณนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะอ่ะตรงนี้ปอปาแบ่งปันให้ฮะ210 บาทมีกันอยู่4เหรียญเท่านั้นเองโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญ ราคาเหรียญละ25 บาท FC ฮะไม่ผ่านการใช้งาน นี่คือเหรียญ5 บาทนิกเกิลที่ลึก FC ฮะด้านบนสุดผ่านการใช้งานจำได้ไหม EP เนี้ย แตกต่างไหมฮะมาดูตรงนี้ นวลเนียนขาว FC ฮะมีน้ำเงาจับเป็นตัวของตัวเองนะ น้ำเงาจับนี้คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะน้ำเงาจับเป็นตัวของตัวเองแต่ไม่ใช่สภาพแชมป์น้ำทองจับซะทีเดียวเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานน่าเก็บสะสม FC ฮะเหรียญละ25 บาทเลือกเอาเหรียญละ25 บาท FC ฮะนะสำหรับนักสะสมท่านใดที่ไปจำหน่ายขายต่อได้มากกว่านี้ราคาหรือนักสะสมที่เก็บไปเป็นคุณค่าทางจิตใจหรือใครที่ยังขาดวาระแบบนี้อยู่นักสะสมพี่น้องที่เข้ามาอยู่ในวงการใหม่ๆเหรียญละ25 บาท25 บาทถือว่าไม่แพงฮะ โอเคเนาะมาจบจาก5 บาทที่ระลึกเราลงมาดูตรงนี้ FC ฮะนี่ก็5 บาทที่ระลึก เหรียญนี้เป็นเหรียญที่โอ้โห FC ฮะพูดก่อนฮะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะรับความนิยมในชุดของ5 บาทที่ลึกเช่นเดียวกัน FC ฮะปอปาบอกเลยนะเหรียญองค์พาใน FC ฮะนะ อ่ะดูสภาพผิวเหรียญเลยดูสภาพผิวเหรียญกันเลยฮะปอปายกกล้องจนมือสั่นเลยฮะนานจะได้เข้ามาสภาพผิวเหรียญแบบนี้นะเหรียญขององค์พา5 บาทที่ระลึกอยู่ในชุด5 บาทที่ระลึกเหล่านี้แหละ FC ฮะจำนวนนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าเป็นเหรียญที่รับความนิยมกว่าแล้ว FC ดูนะปอปาบอกเลยนะฮะสภาพผิวเหรียญแตกต่างกันรุ่นนี้แทบจะแตะน้ำทองบวกผิวลุ้งเลย FC นะสภาพสวยกว่าแจ่มกว่าสดใสกว่าเหรียญเหล่านี้ด้วยอาจจะดูไหม ใครไม่เชื่อปอปานะทำไมปอปาต้องซื้อขายตามสภาพถามว่าเหนื่อยไหมคัดแยกซื้อขายเหรียญตามสภาพเหนื่อย FC แต่ด้วยใจรักฮะแต่ด้วยใจรักที่ปอปารักมันตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้วล่ะสำหรับเหรียญกระสาบชาวไทยเราเนี่ยใครอยากได้ฮะ สภาพนี่สวยแทบจะสวยสุดเลย FC นะ แทบจะสวยสุดเลยใครอยากได้ฮะ เหรียญละ FC 150 บาทไม่จับตอนนี้ไม่ได้แล้วนะมีกันอยู่แค่3 เหรียญเท่านั้นเองที่จริงปอปาเก็บไว้เหรียญหนึ่งปอปาไว้ทำตัวอย่างนะปอปาไม่ได้นำเสนอเหรียญขององค์พาเลยนะปอปาเก็บไว้ทำตัวอย่างแล้วแหละคอยลุ้นราคารับซื้อเข้ากันเนาะ ใครอยากได้ฮะเหรียญละ150 บาทถ้าสภาพแย่กว่านี้แน่นอนนะปอปาก็ขายหย่อนกว่านี้ที่ผ่านมาแต่วันนี้เหรียญสภาพสวยฮะ5 บาทเหรียญของ องค์พา FC ฮะเหรียญละ150 บาทมีกันอยู่3เหรียญเท่านั้นเองมาจบจากเหรียญ5 บาทที่ลึกแล้วเราลันลงมาดูเหรียญ20 บาทที่ลึก FC ฮะมีกันอยู่7วาระไม่ซ้ำเอาให้ดูเอาไม่ผ่านการใช้งาน7วาระไม่ซ้ำ1 2 3 4 5 6 7วาระไม่ซ้ำ FC ฮะ ชุดละ ปาบอกเป็นชุดเลยเนาะชุดละ250 บาทฮะ นะ โอเคฮะ FC 250 บาทดูเอาฮะ7วาระไม่ซ้ำ มีกันอยู่2ชุด มีกันอยู่2ชุดเท่านั้นเอง FC ฮะ7วาระไม่ซ้ำบางเหรียญมีน้ำทองจับกันบ้างบางเหรียญก็เป็นน้ำลุงจับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำลุงน้ำทอง FC ฮะนะ ตั้ง7เหรียญ7วาระไม่ซ้ำเนี่ย250 บาทนี่ถือว่าไม่แพงเลยโอเคไหมเรามีกันอยู่2ชุด7วาระไม่ซ้ำชุดละ250 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะ20 บาทที่ลึกนะฮะมาหลังจากนั้นเนี่ยนักสะสมก็ขอติดมาฮะเอาเรามาช่วยกันฮะอย่าลืม FC ฮะนี่คือเหรียญ25 สตางค์ปี 30 ตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับที่ 5 ของเหรียญ25 สตางค์หมุนเวียนรัชกาลที่ 9 FC ฮะผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานประมาณนี้ FC ฮะนะใครอยากได้25 สตางค์ปี 30 ผ่านการใช้งานแต่สภาพยังเนี่ยประมาณเนี่ย FC นะอ่ะ เอาไปก่อนเหรียญละ30 บาทนะ เหรียญละ30 บาทอย่าลืมเก็บกันล่ะเดี๋ยวป้าทำรายการให้จะทะลักเข้ามาไหมเนี่ย <laughs> เหรียญละ30 บาทผ่านการใช้งานมีอยู่2เหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญนี้ดูสีผิวเอาเบิ้ง ดูสีผิวเอาเบิ้งนี่ภาษาบ้านป้า <laughs> FC ฮะผ่านการใช้งานเหรียญละ30 บาทไม่ผ่านการใช้งานขอนะ FC เหรียญละ70 บาทนะก่อนหน้าโน้นป้าขายออก150 200เลยนะย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วเริ่มรายการใหม่ๆจำได้ไหมฮะ70 บาท30 บาทมีกันอยู่2เหรียญฮะ70 บาทมีอยู่1เหรียญหลังจากนั้นมาดูฮะ50 สตางค์ FC ฮะนะเอา50 สตางค์อันนี้ผ่านการใช้งาน2เหรียญฮะเดี๋ยวป้าปาบอกราคาให้เขาไม่ค่อยสวยเขาไม่สวยเลยเดี๋ยวป้าปาบอกราคาให้แล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานมีอยู่เหรียญหนึ่งFC ฮะ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534 ใครอยากได้ ป้าปาขายให้30 บาท30 บาท เหรียญนี้100ไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะมาดัมช่วยกัน FC ฮะนะมาปลุกเขย่าขึ้นมาอีกรอบนะใครอยากได้เหรียญละ100 บาทไม่ผ่านการใช้งานนะไม่ถึงกับแชมป์เมื่อก่อนป้าปาขายออก200 บาทนะย้อนหลังไปปีกลายเนี่ยเพราะปีนี้เป็นปีที่2ป้าปามาจัดรายการเนาะโอเคฮะจาก100 บาทสมัยก่อนเหลือวันนี้100 บาท30 บาทโอเคเนาะ50 สตางค์ปี34เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอันดับที่2ตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2ของเหรียญ50 สตางค์ปอปาจะลืมแล้วนะต่อจากปี34นั่นเป็นอะไรเป็นปี31เนาะแต่31เขาผลิตออกมาเยอะผลิตเยอะฮะ20กว่าล้านเหรียญนะปอปาจำไม่ผิดแต่เดี๋ยวก็ถึงคิวเขาได้เก็บสะสมกันแล้วล่ะปี31โอเคเนาะมา FC มาดู10 บาท2สีเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็น2สีหมุนเวียนแยกแยะให้ออกนะฮะ2สีหมุนเวียนกับ2สี ที่ระลึกโอเคเนาะ FC ฮะหมุนเวียนฮะเป็นปี44ใครอยากได้ฮะเหรียญละ20 บาท ที่เราเคยขายกันนั่นแหละเหรียญละ20 บาท FC แล้วก็จะมีปี43ติดนิดหน่อย ปี43เหรียญละ20 บาทโอเคไหมฮะ43กับ44เหรียญละ20 บาทถ้าหากสภาพเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้งานประปาขายแพงกว่านี้แพงกว่าโอ้ยหลายเท่าตัวเลย FC นะ โอเคเข้าใจเนาะเหรียญละ20 บาทฮะ44กับ43หลังจากนั้นมาดูปี34โอ้ยจะงง FC เหรียญละ50 บาท เหรียญละ50 บาทขอบสวยผิวเดิม FC ถ้าอยากให้เขาสดใสเนี่ยไปชุบน้ำหมาดๆช่วยเอาหรือว่ามีวิธีล้างยังไงก็แล้วแต่ปอปาได้เห็นเหรียญแบบนี้ว่าไม่ใช่เก่าเก่าแบบ FC ต้องดูนะฮะว่าเหรียญเก่าเก่าแต่ดูขอบนะฮะนี่เก่าโดยธรรมชาติผ่านการใช้งานแต่ขอบเขายังได้อยู่นะเห็นไหมฮะใช้ได้ถามว่าผ่านการใช้งานมีบิ่นบ้างไหมมี FC ฮะแต่ก็ไม่ใช่บิ่นถ้าเป็นโอ้โหกลีบดอกกุหลาบรอบเหรียญเลยอย่างนั้นก็มีนักสะสมท่านหนึ่งหลายท่านแล้วก็ท้วงมาอย่างนั้นจะเรียกว่าสตางค์หมุนใช้หมุนเวียนเหรอปอปาพูดถึงเหรียญสภาพสวยไงปอปาก็นั่งขำนะฮะสภาพเหรียญหมุนเวียนก็เช่นเป็นเรื่องธรรมดาที่ช่องเขาตามหาเหรียญหายาก FC ฮะเพราะเขาไปแบ่งปันนักสะสมนะวงการเหรียญจะเป็นแบบนั้นเข้าใจฮะบางทีก็เป็นเหรียญหมุนเวียนเนาะแต่แบบเขาต้องการเหรียญที่สมบูรณ์ที่สุดนะโอเคนะเหรียญนี้50 บาทที่จริงขาย60 บาทยังได้เลยถ้าใครดูเนื้อเหรียญเป็น นะดูเนื้อเหรียญเป็นโอเคเนาะอ่ะ50 บาท FC ฮะก็ประมาณนี้แหละอ่ะปึ๊บหลังจากนั้นมาดูปี41 FC ฮะ2541เหรียญละ120 บาท สภาพค่อนข้างใช้ได้เลยนะเมื่อก่อนปาปาขายออกจำได้ไหม140 บาท150 บาทอ่ะนั่นคืออดีตไปแล้วเดี๋ยวค่อยปลุกระดมขึ้นมาใหม่วันนี้120 บาทเท่านั้นเองปี41นะถ้าสภาพสวยคมแจ่มคมชัดสดใสโดยธรรมชาติราคาสูงกว่านี้ปอปาแจ้งให้ทราบแบบนี้เลยนะฮะนะโอเคเนาะวันนี้ปี41เนี่ยละ120 บาทหลังจากนั้น F45 ปิดท้ายรายการฮะเหรียญละ105 บาทสวยงามสุดๆ FC ฮะถือว่าใช้ได้เลยนะดูเอา1 บาทเสด็จนิวัฒน์พระนครกับ1 บาท3 รอบวันนี้ปอปามีมาฝากกันเพียงอย่างละ2เหรียญวาระละ2เหรียญเท่านั้นเองใครอยากได้ฮะ นะสวยสุดจัดๆนี่170 บาท180 บาทเลยนะแต่ปาก็ยังไม่มีความมั่นใจว่าปาได้มาเยอะนะที่จริงสวยจัดๆปาอาจจะขายไปเหมือนอย่างเงี้ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย FC นะที่จริงราคานะ น่าจะขึ้นไปสูงกว่านี้แหละแต่ไม่เป็นไรราคาเรายังขายอยู่ประมาณปะเนี้ยนะก่อนหน้านั้นปาขายนะเดี๋ยวราคาจะกลับไปที่เดิมนะเหรียญสวยสุดนะอันนี้ก็ถือว่าไม่สวยสุดทีเดียว105 บาทเท่านั้นเอง วาระละ2เหรียญโอ้ย FC ไม่จับตัวนี้ไม่ได้เลยนะดูความเงาเป็นส่วนตัวของเขานะฮะนะเข้าใจเนาะถ้าเหรียญซีดเราก็รู้ปาปามีหลายสภาพไปดูนักสะสมช่องของปาปาเก่งกันแล้วแหละ FC ฮะเหรียญละ105 บาทเท่านั้นเองนะนักสะสมที่มาแบ่งปันเหรียญในช่องของปาปาไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่านักสะสมสะสมไว้ทางคุณค่าทางจิตใจเนี่ยรู้แล้วเห็นปาปาขายเหรียญเป็นปีที่2เริ่มรู้มาเรื่อยฮะเข้ามาศึกษามาสะสมเริ่มรู้แล้วสภาพเหรียญช่องของปาปาฮะนะรู้แล้วปาปาขายเหรียญตามสภาพและสภาพที่คุณปาปาบอกไปนั้นไอ้เขาขายออกแค่เหรียญละ80 บาทวันนี้ทำมาขาย110 บาท105 บาททีแรกก็ไม่พอใจปาปานานวันนานวันมาปาปามาบอกตามสภาพใช่ไหมฮะ เอาเขาก็เริ่มรู้นะปาปาก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วย FC ฮะที่รู้สภาพผิวเหรียญแล้วก็ กำหนดราคาของเหรียญโอเคเนาะโอ้โหผ่านกันมาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยเดี๋ยวนี้ปอปาจัดรายการ EP ปอปามาขายเหรียญค่อนข้างนานนะเนาะเพราะว่าเหรียญเราเนี่ยมากกว่าสมัยก่อนไงแต่ละ EP FC ฮะนะก็อ่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาเนาะเพราะเหรียญแต่ละ EP ตอนนี้เข้าปอปาจะวางเยอะเลยเวลาเหรียญเข้ามาเมื่อวานนี้ปอปาเปิดกล่องโอ้โห FC ฮะหงายหลังเลยนะปอปาเปิดกล่องหงายหลังเลยอ่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ขายเหรียญในช่องของปอปานะแล้วก็ผู้เข้ามาแบ่งปันมาซื้อเหรียญในช่องของปา แล้วขอบคุณไปยังบรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามาชมเพื่อศึกษาหาความรู้ราคาความเป็นจริงของเหรียญจำนวนการผลิตของเหรียญ FC ฮะนะเข้ามาศึกษาหาความรู้มาชมเพื่อความบันเทิงบางคนก็ชอบการทำรายการเหรียญกับ FC นะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฮะทวดอะไรแบบเนี้ยท่านอยากจะเข้ามาเขาชอบ FC ฮะนะรุ่นทวดเนี่ยนะจะชอบกับรายการเกี่ยวกับเหรียญกระสาบอะไรประมาณนั้นก็มีคนแจ้งแอดมินมาหลายท่านแล้วล่ะนะนะบางทีท่านก็ไม่ได้ซื้อขายหรอกแต่ว่าคนหลักเดิมๆอายุระดับ 7 8 บางคน 90ถ้าหูตายังมองเห็นอยู่เนี่ยยังไง FC ฮะ50%ปอปาบอกเลยฮะชอบอาจจะชอบรายการเหรียญปอปาก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยเลย FC ฮะโดยเฉพาะรุ่นอาวุโสรุ่นคุณทวดนะไม่ว่าจะเป็นทวดหญิงหรือทวดชาย คุณปู่คุณย่าทุกคนทุกท่านนะฮะเนาะปอปาทำรายการมานานแล้ว คงจะเบื่อกันอย่าง EP นี้คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่าง FC ฮะนะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของปอปาบ้างเนาะปอปาทำคลิปวิดีโอไปจะได้ไม่พลาดนะทุกคลิปจะไปอยู่ในมือถือในโทรศัพท์ของท่านการแจ้งเตือนไปจะได้รู้ข่าวในช่องของปอปาเนาะ เหนื่อยแล้ว FC <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้อำลาพาจากกันก่อนเนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่กลับมาพบกับช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณคลิปนี้สวัสดีครับ